สถานการณ์ความรักของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอให้พี่ไพ่จงตอบด้วยนะคะ The Lover The Hangman The Fool ตอนนี้นะคะ คุณอาจจะกำลังพบเจอกับสถานการณ์ความรักที่เหมือนกับคุณยังไม่แน่ใจกับความสัมพันธ์นะคะ มันอาจจะเป็นความรักที่คุณรู้สึกว่ามันมีความสุขก็จริง แต่คุณก็ยังไม่เชื่อมั่นว่าคนคนนี้คือคนที่เป็นคู่แท้ของคุณจริงหรือเปล่านะคะ ไพ่บอกว่าตอนนี้คือคุณจะต้องใจเย็นนิดนึงค่ะ คุณจะต้องคอยดูคอยศึกษาดูใจกันนิดนึงนะคะ แล้วก็มองดูเฝ้าพิจารณาดูว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันคือคำตอบที่แท้จริงหรือเปล่า เขาคือคนที่เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณจริงหรือเปล่านะคะ พยายามที่จะกลับมาอยู่กับตัวเองเยอะๆนะคะ หากสิ่งสิ่งนี้มันไม่ใช่สิ่งที่ที่คือคำตอบที่สุดของคุณนะคะ คุณก็ไม่ต้องแคร์ใดๆนะคะ คุณสามารถที่จะทำให้ใจของคุณนะคะ กลับมามีอิสระอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ หากคุณมองว่าคุณเป็นอิสระคุณ สามารถที่จะแบบทำสิ่งต่างๆด้วยตัวของคุณเองได้ คุณก็จงปลดปล่อยตัวเองนะคะ กล้าที่จะออกมาจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้ กล้าที่จะกลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ กล้าที่จะปล่อยให้ชีวิตของคุณกลับมามีอิสระ หลุดพ้นจากพันธนาการที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวของคุณ มันไม่ใช่ความรักที่แท้จริงค่ะ แล้วคุณก็จะค้นพบกับคำตอบ แล้วคุณก็จะทำให้ตัวของคุณกลับมามีความสุข กลับมาที่จะได้เริ่มต้นความรักดีๆ ครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้คุณโชคดีมากๆนะคะ